สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับรถ Toyota ซี เอช อาร์ นะคะ ที่ติดตั้งจอ Android รุ่น Q สิบเอ็ด ไปค่ะ ซึ่งเป็นรุ่นท็อปของทางร้านนะคะ ตัวนี้สเปค ซี พี ยู แปด Core RAM แปด ROM สองร้อยห้าสิบหก ค่ะ ตัว ซี พี ยู จะเป็นตัว Snapdragon นะคะ จอรุ่นนี้ค่อนข้างที่จะลื่นไหลนะคะ ในการใช้งาน เรามาเริ่มกันที่ตัว Map นะคะ นี่จะเห็นได้ว่าค่อนข้างลื่นไหลมากๆค่ะ สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้ด้วยนะคะ เซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์ ค่ะ ก็จะขึ้นมานะคะ ลูกค้ากดเส้นทางแล้วก็กดเริ่มได้เลยนะคะ ต่อมาจะเป็นตัว YouTube ค่ะ ตัว YouTube เราสามารถปรับได้สูงสุด สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ เลยนะคะ ภาพจะคมชัดมากๆค่ะ จะมีบางแอปนะคะที่เราลงให้ทางลูกค้านะคะ ก็จะเป็นตัวทีวีออนไลน์ค่ะ ลูกค้าเข้ามาแล้วสามารถกดที่ดิจิตอลทีวีได้เลยค่ะ แล้วก็สามารถเลือกได้เลยว่าลูกค้าอยากดูช่องไหนนะคะ
ต่อรัฐสภา ไม่ใช่อำเภอใจนะครับ มีธงหมายว่ามีอำเภอใจ
ต่อมาจะเป็นตัว Netflix ค่ะที่ทางร้านเราลงให้สำหรับลูกค้าที่มี username นะคะ ก็สามารถลงแล้วก็เข้าสู่ระบบดูได้เลยค่ะ ต่อมาจะเป็นสองหน้าจอนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็น YouTube แล้วก็ตัว Google Map ค่ะ กดแยกหน้าจอแล้วก็เลือก Google Map ค่ะ กดเริ่ม
มุ่งหน้าทางเหนือไปตามซอยรัตนาธิเบศร์ ห้า เข้าสู่เรวดีซอย สิบเอ็ดทับหนึ่ง
หากลูกค้าไม่ดู YouTube แล้วสามารถปัดทิ้งได้เลยค่ะ
ชอบมากอดชอบมาชมว่าเรานั้นน่ารัก